สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ในหลวงทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินวัดสมนัสวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นวันที่ 3 โดยเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดสมนัสวิหารเมื่อเวลา 16:49 น.วันที่ 31 ตุลาคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปยังวัดสมนัสวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2564 เป็นวันที่ 3 เมื่อเสด็จถึงวัดสมนัสวิหารเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธสมนัสวัฒนาวดีนาถบพิตรพระประธานพระอุโบสถทรงกราบจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านะโมตัสสะจบ3หนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินแล้วทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิมทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาฏิโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่2และถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินเสด็จประทับพระราชอาสน์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกเสด็จไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์โอกาสนี้เจ้าอาวาสวัดสมนัสวิหารถวายของที่ระลึกเสร็จแล้วเสด็จไปยังวัดสุทัศน์เทพวรารามขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ